ครับผมพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องเฮามาทอดแหตึกแหกันเนาะ พ่อกำเพชรขายเบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อันนี้คือตอนกำลังสิขึ้นเมื่อพี่น้องสิขึ้นเมื่อล่ะ พ่อกำเพชรก็ลงให้พี่น้องได้รับชมกันไปเรื่อยๆเป็น อีพีเนาะ
ถ่ายเบิ่งปลาดิล่ะ ถ่ายเอาปลา
เบิ่งปลามาเบิ่งปลาดูเฮาทอดแหตึกแหกันได้หลายเป็นได อ่ะ มานำกันเป็นหมู่ โอ้ยผมเบิ่งในกระสอบนี่ต้นนี่เต้นี่หลายได้สามโลสี่โอ้ยห้าโลเลยพี่น้อง อืมห้าโลเลยผมมีแต่ปลาปากปลาเปลี่ยนพี่น้องมองสามเส้นแหสามเส้น อืม พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ตอนนี้กำลังเตรียมโตสีสีสีกลับฟังละพี่น้อง
สามโลเกือบสี่
สีกลับฟังแล้วตอนนี้ หวานแหกันถอดแหกันกะหลายรอบหลายหลายเที่ยวแล้วเนาะเมื่อยเลยเมื่อยเลยสิกลับแหละสิเอาปลาไปก่อยกันกินละบาดนี้ พูดพี่น้อง มองรถจอดอยู่กะ อันระยะกับประมาณ กิโลหนึ่งผลละครับผมควมควมกวงแต่นี้ไปหาศาลาแดงเนาะถ้ารถจอดรถ ประมาณหนึ่งกิโลแล้วครับผม อันนี้คือบรรยากาศ ของเพชร แหอันนี้แหครับผมแหเอ็นเนาะ ไปขึ้นเรือกันบานพี่น้องขึ้นเรือกันสิกลับแล้วบานไป เดี๋ยวพ่อกำเพชรก็สิลงไปนั่งอยู่ทั้งทั้งถ่ายบนผลแล้วพ่อกำเพชรนั่งอยู่ทั้งถ่ายนั่งทั้งถ่ายเรือผลละ ขึ้นเมื่อแล้วบานสิขึ้นเมื่อแล้วพี่น้อง อ่าพี่น้อง
ลูกน้องตุนอยู่บ่
แม่นแล้วฮะ ขึ้นเรือแล้ว
เฮ้ยลูกน้องลูกน้อง
ขึ้นเรือแล้วพี่น้องเอ้ยโรงเรียนเรียนละ ตอนนี้กำลังขึ้นเรือสีกลับแล้วพี่น้องสีกลับบ้านแล้ว
เรือข่อยมาทานอยู่แล้วเนาะขึ้นมาโหลด
มาเด้อมาเด้อขึ้นมาเด้อ
โอ้ยมองขาดข่อยแล้วหัน
ขึ้นมาขึ้นมาพี่น้องขึ้นมาเด้อ คำละเฮาสิล่องเรือพอยังหัวสิพาขึ้นทั้งพี่ได้บาทนี่
ขึ้นเมืองเล่าเลยบ่หาเก็บผักเถอะก่อน
เออ ขึ้นทั้งพี่ได้บ่ได้ไปทางเก่าได้บ่ได้มาทางเก่าได้บ่ได้เมื่อทางเก่าได้ขึ้นทั้งพี่ได้พี่
เห็นบ่ ไปเก็บผักให้ไก่เก็บผักกัน
อืม เออไปเก็บผักให้ไก่ให้ยังไปกินข้าวก่อยปลาอยู่แต่ฝั่งสปป.ลาวพี่น้องไปไป
นี่ ให้ไก่ให้เป็ดมี
มาเด้อขึ้นมาเด้อครับผมผลกำลังขึ้นกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อ พูนฟองเป็ดกัน
พาไปเก็บผักก่อนเด้อเสียเด้อ
อืม ไปเก็บผักฝั่งลาวก่อนเนาะจังขึ้นเนื้อเอา
เอาเมืองเล่าเก็บผัก ให้ไก่มากินกับก้อยตัว
กินกับก่อยตัวฟักให้ไก่ฟักกระโดนน้ำโดนเนิม
แต่ว่าผักแต่แหล่บ่มีได้ทั้งนั้น
เออบ่มีก็ตามมัน กินอยู่เรื่อยดอกพี่น้องปองป้ายมากขึ้นสิกินอยู่เรื่อยดอกผักอันนี้หั่นนะซื้อเพิ่นหั่นนะพี่น้อง
ซื้อซื้อไปแต่แซ่บพี่ตาย
อืม เสีย
โอ้ยเสียวินมาคือผ้าก็เฮ็ดใหม่อีกแล้วเด้อบอด
ไปพี่น้อง
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
ตอนนี้ ลูกพี่หัวกสิภาค ขามไปฟังนั่นแหละพี่น้องขามไปเก็บผักไปกินข้าวก้อยปลาผักไฮไก่เพิ่นว่า อ่ะ ขามไปฟังนั่นผักไฮไก่หลายเพราะว่า มามื้อนี้ได้ได้ปลาทอดแหตึกแหนี่ประมาณ สามกิโลพี่น้อง
ซับโลนี่ล่ะเพิ่นก็ภาคภูมิใจเลยล่ะ
สามกิโลกว่าๆอืม กระมวลกันเนาะมาใส่เวลาตึกแหทอดแหอยู่นี่ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง พอถึงซ้ำพี่น้อง ก็ถือว่าได้เนาะปลามีปลาขึ้นบ่ทันมืดถ้ามันมืดนี่ปลาสิหลายกว่านี้พี่น้องถ้ามันค่ำ
ว่าคันมืดกว่านี้หั่นบ่ เอาสอบปุ๋ยมาใส่เอาโลดอยู่นี่
โอ้ถ้ามันมืดนะสอบปุ๋ยมาใส่พอยังหัววะ
อีหลี
ไปแล้วเด้พี่น้องอวยเขาเล่าแล้วเด้พุ่น
น้ำดำนี่แล่นลงใส่ก็ถือเบิด
ว่าเพิ่นเพิ่นไปเก็บผักไฮไก่
เอ้ยตั้งเรือก่อนเด้อเรือตั้งบ่ทันได้
เออตั้งพันได้เรือใหญ่หลายเรือนี่ พาพี่น้องเฮาขามไปฟังเล่าวพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ฝุ่นปลาขึ้นโตบักใหญ่ ไปเก็บผักไปเก็บผักไปกินกับก้อยปลา อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อันนี้บรรยากาศไปเก็บผักไฮไก่พี่น้องหลังจากเขาทอดแหตกแหแล้วก็จะขามไปเก็บผักไฮไก่อยู่ฝั่งสปป.ลาวอันนี้คือพื้นที่บ้านพ่อคำเพชรเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาหาสู่กันสะดวกสบาย เพราะว่าฝั่งไทยฝั่งลาวไปมาหาสู่กัน สบายสบายพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตามมาฟังสปป.ลาวได้พี่น้องมาเก็บผักไฮไก่ <laughs> ไปกินกับก้อยปลาพอพี่น้องเพิ่นมานำเพิ่นบ่ทันกินเคยบ่ทันเคยกินผักไฮไก่เพิ่นว่าบ่จักแนวใด บ้านพ่อคำเพชรนี่เคยกินผักไฮไก่ได้ปลามาก้อยนี่ ถ้าบ่มีผักไฮไก่นี่มันสิบ่แซ่บพี่น้องก้อยปลายุบก้อยปลาเนาะ นะ มาเด้พี่น้องฮอดแล้วเด้ บ่ไกลเด้ใส่เวลาคราวเดียวบ่พอนาทีสองนาทีเนาะ เรือใหญ่ในเครื่องสิบสามพุ่นพี่น้อง อ่าบรรยากาศจังซี่หาส้มยากเด้อครับผม อันนี้คือฟังซอวอลาวพี่น้องเอ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว บรรยากาศแน่เนี่ยหาส้มยากครับผม หาส้มยากเนาะ อ่าอันนี้ก็ขึ้นเลาะฟังทั้งสปป.ลาว ครับ โมเมนโมเมนพื้นที่ที่ลองมองไล่มองนะพี่น้องอยู่อยู่ตั้งไต่ลงมาเนาะไต่น้ำลงมาอีก ประมาณหนึ่งกิโล
โอ้ท่านคือเบิดเลย
อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
อยู่ท่านเพิ่นเบิดอ่ะ
ฮะ
แนวกลับไปบุญเนาะ
อันนี้อันนี้อันภูมินั่นอันนี้ โอ้ยภูมินั่นใหญ่ขนาดเลย
ปลาแลนแกงเรือได้บ่
พักไฮไก่สิอยู่น้ำมันดินเนี่ยแต่ว่าถ้าฟังโค้งโยดพี่น้อง
ท่านเพิ่นเบิดแล้วเอาจริงเลย
ถ้าฟังโค้งมันมันโยดลงนอนน้ำโค้งขึ้น พักไฮไก่ก็เลยเบิดวู้ผุนเด้พี่เด้ลูกพี่ผุนเด้ผุนแองนั่นเด้
เอานี่บ่บ่ญาติโจรบ่
หลายได้ผุนโอ้ผุน
เอานี่เอานี่เอาใส่ซะเนาะ
สุดเลยผุน โอ้เป็นแผ่นเลยลูกพี่ผุนหลายหลายหลาย
นี่
เออให้หมอโลนเอาโลดเพราะอยู่หัวเรือหันโลนเอ้ย ลองเรือลองจะดึงเอาดึงเอาดอกพี่น้อง
พักตั้งสูง
เดี๋ยวพอคำเพชรใส่เบิ่งผักไฮไก่บ่แม่นพระนางสมครับพระนางสมต่างหากได้
มีไฮไก่ก็มีน้ำกัน
อืมเป็นแผ่นที่ติดกับกับพื้นดินนะพี่น้องอันนั้นนั่นอันนั้นนั่นนั่นแหละแผ่นนั่นแหละเพิ่นเอิ้นผักไฮไก่เนาะ
เดี๋ยวนี้พักไฮไก่ ดึงดึง
นี่แหละครับนี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นนี่ดิ
ไฮเป็ดนี่พักเขาเอิ้นพักแวนโคก
นี่นี่นี่พี่น้องนี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นเงานี่เพิ่นเอิ้นผักไฮไก่ผักไฮเป็ดเนาะ
ระวังน้ำ
เอาไมโลนเอาไมโลนเอ้ยพอพูดหลายอยู่
แต่ระวังน้ำ
หลายพี่น้องผักไฮไก่ให้ให้พ่อใหญ่โลนเอา
เดี๋ยวงัดเขาให้ดอกบ่ได้ยากดอก
อันนี้คือผักไฮไก่ที่ เอาไปกินกับก่อยปลาพี่น้องไปล้างน้ำนี่แต่ฟังโค้งกระโยดผักไฮไก่กะ
เลยนั่นแหละ
โยดลงน้ำ เอาเลยเอาเลยผักไฮไก่เฮ้าหลายหลายหลาย
เงามาแน่อัน พ่อท่านจับเงาไม้แน่
เงาน้ำได้
เออเงามันนั่นแหละจับโลดจับโลด นี่
บ่จับบ่อยู่ได้นี่
ไปอยู่ได้เรือน้ำเร็วได้น้ำไหลเร็ว ไอ้เป็นลงมานั่งลุมพี่มาโลดดังหัว
เออเรือบ่มีเบรก
เออให้เออ
เรือบ่มีเบรก
บ่มีเบรก
เออส่งให้ตาสมัยหรือส่งอะไรเออแล้วส่งอะไรมาก็ได้หาวิธีส่งมา
เอาเรือดึงเรือเข้าไป
บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวเขาให้
ในป่าเก็บ
เดี๋ยวเขาบันไดเดี๋ยวนี้
จุดมันทูแล้วมันทูแล้วท้องมันทูเลย
เอาเลยเจ้าล่าเลยเจ้าล่าพักให้ไกลเลยพ่อใหญ่เออเสือเลือนแม่นเบิดอ่ะเอาเป็นแผ่นเลยล่าเลยจะไปล่างเอาเฮา เออล่ะพี่น้องพักกินกับปลา
ขึ้นไป พักให้เป็ดน่ะแม่นเอาให้เบิดเลยอยู่หั่นน่ะ
อืมเอาเบิดละพักให้เป็ดให้ไก่เลยพี่น้อง
พักให้ไก่
พักให้ไก่
พักแวนเขาเอิ้นพักแวนโคก
กินกับก่อยปลาครับแซ่บ
ลองเบิ่ง
เอาไปลองเบิ่ง
เลยสิฮู้ว่าเป็นรสชาติซำใด
จะเอาไปล่างจะไปล่างเฮา จะไปล่าง
เราก็ล้างคือกันล่ะ
อืมเราล่างไว้โลด
นั่นสมน้ำขมบ้านเฮาและกันแม่น
บ่บ่แม่น
คนละอย่างเด้
คนละอย่างได้
คนละอย่างมันสิพันเดียวกัน
แต่ว่ามันก็อยู่พันเดียวกันนั่นล่ะมันอยู่น้ำดินลักษณะนี่ล่ะดังสมก็ได้เนาะ แม่นเบิดละหันแม่นลาวเลยลาวเลย ลาวเลยแม่นเบิดละหัน
ก็ฝ่าอย่าเรือบ่ทันเรือ
บ่แม่นเจ้าเจ้าเก็บโลดเดี๋ยวก็ขึ้นมาเอา
ดึงเอาอันนี้ดึงจับเอาอันนี้ไว้นี่
เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวติดเครื่องขึ้นมาเอาน้องกล
โอ้เราก็ย่านบ่ได้เมื่อไป พักกันนี่
พี่น้อง
ว่าผ้ามา
เก็บอัน
อันเอาให้เบิดเลยเขียวๆหั่น
เขียวตัวนาเจ้าหั่นไอ้คน เอออยู่ว่าวันรถไอ้เขียวหั่น
ยุบเอายุบเอามองเดียวก็พอละละยุบเอาโลด เออ
อย่าไปย่านมาสิบ่ถา
คนเก็บผักให้พี่น้องอันละหอมเบิร์ดละแมนเบิร์ดละหันแมนเบิร์ดอ่า พี่น้อง เก็บผักให้ไก่เก็บผักให้ไก่
เอาละซ้ำนั่น
เอาละลายละบาทนี่
ลูกออกบาดนี่
ไป โอ้บรรยากาศวันนี้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ฟังเฮานี่บ่มีบ่ครับ
มีคือกัน แต่ว่ามันหังในทาขึ้นมันบ่มีไผก็เก็บไผก็เก็บกิน
มันบ่แม่นมันบ่งาม
มันบ่งามอืมหากินแดงงามๆเลยนะ
ว้าย
ถ้าของฟังสปป.ลาวอันงามเบิดของลาวอันงามไหน ข่อยมักคือยังนี่ข่อยมักไหน
นี่ปลาหน่อย
พอพอกระเพชรนี่มักแห้งไปพี่น้องข้ามฟังเฮาละบาดนี้
แก
ฮะ
ก็ได้ปลาหน่อยแต่ก็ฟังเด้อจังหน่อยเด้อ
ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ปลาโค้งขึ้นเนาะแตกจวกจวกได้บัดนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งเด้อ
แกบ่
แต่ละคลิปของผมก็เป็นนี่ก็ยาวแหละพี่น้อง แต่เบิ่งบรรยากาศ แบบว่าบ่ต้องตัดต่อคลิปนะพี่น้องเอาแบบ <laughs> สุดๆเลยนะมื้อนี้ผมก็เพจภาพพี่น้องโอ้ปลาแลนจวกจวกเลยพี่น้อง ฟังนี่ปลาแห้งหลายนี่อย่างแต่บ่วานลงแห พี่น้องเอ้ยฟังนี่ก็ฟังสปป.ลาวเนาะ วานแหลงนี่บ่ต้องห่วงอันนี้อาบ ลาวแหขึ้นบ่ได้นี่ แถวนี้แม่นเลยนี่ ว่าฟังท่านี่เฮาก็บ่ค่อยได้มาวานมาตึกกัน อ่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอกก็เพชรขอขอบคุณทุกท่านทุกการรับชมคือเก่าครับผม บรรยากาศ สามคลิป สองคลิปที่ผ่านมาก็จะแตกต่างกันได้อพี่น้องเด้อขอบคุณในหลายที่เขามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแก้มโค้งครับผม อ่าเมื่อนี้ บรรยากาศหายากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือฝั่งสปป.ลาวปากหอยบุญนะพี่น้องนี่ปากห้วยบุญ <laughs> ปากหอยบุญพี่น้องฝนตกแห้งมาขึ้นในน้ำไหลอาพี่น้องเห็นบ่พุ่น น้ำไหลอาอยู่เนาะ น้ำกะคุณ พี่น้องเอ้ยอันนี้คือฝั่งโค้งบ้านพ่อคำเพชรบรรยากาศแนวนี้แหละครับผม เอาขามแล้ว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 ขามไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปไป คลิปนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องเพียงสันนี่เด้อครับผมสวัสดีครับ